สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวแรกนะครับเป็นตัว JUBILE Enterprise นะครับ ก็ กำไรสุทธิปี Q ไตรมาส สี่ ปี ห้าแปด อยู่ที่ สี่สิบหก ล้าน เพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ลดลง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับเนื่องจากปกติเนี่ย เนื่องจากเป็นช่วง High Season นะครับ ผู้บริโภคมักจะใช้จ่ายใช้สอยมากกว่าไตรมาสอื่น บริษัทยังมีการจัดแคมเปญออกคอลเลกชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hello Kitty นะครับ Dazzling Holiday Gift งาน The Best of กลัดนะครับ รวมถึงการจัดโปรโมชั่นร่วมกับ เอ ไอ เอส เพื่อกระตุ้นตลาดในช่วงและในช่วงเดือนธันวาเนี่ยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ เช่นการนำใบเสร็จมาลดหย่อนภาษีนะครับ ทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ยังลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายอดขายในต่างจังหวัดนี้ยังชะลอตัวนะครับ ยอดขายสาขาต่างจังหวัดลดลงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในสัดส่วนนะครับ จากเดิมเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะราคาสินค้าเกษตรยังตกต่ำ หนี้สินครัวเรือนอยู่ในระดับสูง ผู้บริโภคชะลอการใช้จ่าย กำไรขั้นต้นนะครับ ปรับตัวดีขึ้นนะครับ จาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรสุทธิจบปี ห้าแปด เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลครึ่งปีหลังนะครับ ก็จ่ายที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รวมทั้งปีจ่าย สี่สิบหก สตางค์ ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ห้าเก้า จ่ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ห้าเก้า นะครับ สำหรับปี ห้าเก้า นั้นก็มองนะครับ เราก็มองใกล้เคียงกับผู้บริหารนะครับมองยอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มองแล้วว่าจะบริษัทจะมีการร่วม ร่วมงานกับแบรนด์ระดับระดับโลกยุโรปจาก Forever Marks นะครับ เป็น Distributor รายเดียวของไทย น่าช่วยฐานฐานลูกค้าของบริษัทได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่สอง คือบริษัทมีการปรับกลยุทธ์การขายใหม่เพื่อเจาะลูกค้า กลุ่มชนชั้นกลางครับ เพื่อให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์หรือสินค้าได้ง่ายขึ้น โดยออกคอลเลกชันใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้นนะครับ สาม นะครับ มีแผนการขยายสาขาจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ สาขา รวมทั้งอานิสงส์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับ โดยแม้ว่าต้นทุนร้าน flagship ยังสูงนะครับ แต่แผนการควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คาดว่ากำไรขั้นต้นจะขยับตัวได้ดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่าภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้กำลังซื้อในประเทศไม่ฟื้นตัวมากนักนะครับ เราคาดการกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นระดับที่ยอดขายค่อนข้างต่ำมากนะครับ ราคาพื้นฐานมองว่าไว้ที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์แนะนำซื้อนะครับ สำหรับตัว HANA Microelectronics นะครับกำไร คิว สี่ นะครับก็มีกำไร แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านเพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year และ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรดีกว่าคาดมากเนื่องจาก Margin ทำสถิติสูงสุดอันใหม่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ ปี ห้าเจ็ด และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม ปี ห้าแปด จาก สอง ปัจจัยหลักนะครับ หนึ่ง คือสัดส่วนการขายกลุ่ม ไอ ซี มากขึ้นนะครับค่าเงินบาทอ่อนลงนะครับขณะที่ ขณะที่ยอดขายสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยลดลงนะครับกลุ่ม พี ซี บี เอ นะครับยอดขายลดลงนะครับ โดย โดยที่กลุ่มขณะที่กลุ่ม เอช เอ็ม ที นั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเทียบ คิว ออน คิว นะครับ ยอดขายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรสุทธิปี ห้าแปด นะครับกำไรสุทธิลดลงนะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปีก่อนหน้ามีการรับรู้ประกันจากน้ำท่วมเข้ามา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านแต่ถ้าเราพิจารณาแค่กำไรจากการดำเนินงานพบว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากการดำเนินงานปี ห้าแปด มีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านขณะที่ปีก่อนหน้านี้มีกำไรนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านนะครับ ในส่วนของปีนี้นะครับผู้บริหารแจ้งว่าแม้ว่าภาวะตลาดรวมไม่ดีนักแต่ส่วนงาน ไอ ซี ยังดีนะครับคิดว่าจะได้ส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นคาดว่ากลุ่มสินค้า ไอ ซี ในโทรศัพท์และเซ็นเซอร์นะครับยังเติบโตได้ต่อเนื่องจากปีก่อนหน้าส่วนการดำเนินงานที่ เจ เอ็กซ์ จี นะครับยังไม่ดีขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแรงอ่อนแอในประเทศดังกล่าวส่วน พี ซี บี เอ นะครับเป็นกลุ่มที่มี margin ต่ำอย่างเช่นแล็ปท็อปและ touchpad ยังไม่ดีขึ้นนะครับส่วน Auto Sensor นะครับดีขึ้นเพราะลูกค้า จากจากลูกค้าได้ให้ประมาณการที่เพิ่มขึ้นในสินค้าดังกล่าวซึ่งจะเริ่มผลิตในไตรมาสหนึ่งปี ห้าเก้า จากโรงงานลำพูนสองนะครับส่วนโรงงานกัมพูชาจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเนื่องจากเริ่มผลิตให้ลูกค้ารายที่สองในสัปดาห์หน้านะครับแต่คาดว่าคำสั่งซื้อนะจะเพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้ขึ้นกับความพอใจของลูกค้าและต้นทุนการผลิตในโรงงานนะครับดังกล่าวที่ว่าจะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งรายอื่นได้หรือไม่สำหรับการดำเนินงานปี ห้าเก้า คาดว่ายอดขายนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาร์จิ้นทรงตัวเนื่องจากสินค้าในกัมพูชายังมีมาร์จิ้นไม่มากยังใช้กำลังการผลิตไม่มากนะครับคาดว่าการใช้ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจะเพิ่มขึ้นจากโรงงานใหม่ประมาณการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน สี่สิบ บาท ตัว TTW นะครับหรือว่า ไทยแท็บ นะครับกำไรสุทธิจบที่หกร้อยยี่สิบเอ็ดล้านลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่กลับมาจ่ายภาษีเป็นปกตินะครับรวมถึงปริมาณขายที่อ่อนลงนะครับกำไรออกมาเท่าที่คาดนะครับสำหรับแผนการ ขยายกำลังการผลิตของ TTW เสร็จแล้วนะครับอยู่ในระหว่างทดสอบผลิตนะครับคิดว่าจะเริ่มผลิตจริงได้เร็วๆนี้กำลังการผลิตส่วนเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันจากเดิมเนี่ย สามแสนแปดหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับโดยกำลังการผลิตเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด หมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับในส่วนที่ของส่วนของไทยแท็บในโรงงานที่สองเป็นโรงงานใหม่ที่กระทุ่มแบนคาดว่า โรงงานนี้ได้รับการอนุมัติจาก บี โอ ไอ แล้วคิดว่าจะทดสอบการผลิตได้ในต้นปี หกสิบ นะครับกำลังการผลิตสูงสุด สี่แสน ลูกบาศก์เมตรจากเดิมเนี่ยโรงงานเดิมปัจจุบัน สี่ สี่แสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับโดยมีกำลังการผลิตเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับนอกจากนี้ยังขยายความจุถังเก็บน้ำใสนะครับที่สถานีจ่ายน้ำมหาชัยเพิ่มขึ้นสถานีเพิ่ม แรงดันกระทุ่มแบนขยายความจุและน้ำใสได้อีก สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วน TTW ก็สร้างถัง เก็บน้ำใสขนาด หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรทำให้เก็บน้ำใสได้ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายน้ำในพื้นที่ส่วนปัญหาภัยภัยแล้งยังไม่กระทบต่อปริมาณการผลิตน้ำประปานะครับทั้งของ TTW และ TTW นะครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำในช่วงน้ำทะเลหนุน คาดการณ์นะครับ กำไรปีห้าเก้านะครับก็ เราคาดการปริมาณการขายนะครับเพิ่มเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับรายรายได้จากการขายและบริการเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่กลับมาจ่ายภาษีเป็นปกติเต็มปีในปีนี้และอัตราการค่าน้ำประปาที่ลดลงนะครับบนวิธีการประเมินมูลค่าตามวิธีแยกส่วนนะครับแล้วมารวมกันเนี่ยเราได้ราคาพื้นฐาน สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทนะครับยังแนะนำซื้อสำหรับตัวไทยแท็บ สำหรับข่าวตลาดวันนี้นะครับในตัว BANPU ประกาศเพิ่มทุนและออก BANPU วอสามนะครับก็เพิ่มทุนในอัตราส่วนสองหุ้นเดิมได้หนึ่งหุ้นใหม่ราคาห้าบาทขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนห้าเก้าและออกวอลเลนสามนะครับ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านหน่วยจะให้กับผู้จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนในอัตราส่วนหนึ่งหุ้นเพิ่มทุนนะครับต่อหนึ่งวอลเลนสามโดยไม่คิดมูลค่านะครับอัตราส่วนใช้สิทธิ์หนึ่งต่อหนึ่งราคาใช้สิทธิ์ห้าบาทอายุห้าอายุหนึ่งปีนะครับสำหรับทุนที่ได้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้า ล้านบาทเนี่ยครับจากการเพิ่มทุนในหุ้นสามัญและก็ถ้ามีการใช้สิทธิ์ของบ้านปูวสามทั้งหมด ก็จะมาใช้ในการลดภาระหนี้ลงครับจะช่วยลด net debt equity จากเดิมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่านะครับอิงตามราคาบ้านปู สิบเจ็ด บาทหลังราคาหลัง เอ็กซ์ อาร์ จากเพิ่มทุน สิบสาม บาทและบ้านปูวอลเลนที่ แปดจุดศูนย์สี่ บาททำให้มีไดลูทจากการเพิ่มทุนและออกวอลเลนราคาบ้านปูพื้นฐานจะลดลงมานะครับราคาบ้านปูจะลดลงมาเหลือ สิบจุดสามศูนย์ บาทซึ่งเมื่อเทียบ ซึ่งเทียบกับซึ่งเป็นไดลูทนะครับเทียบกับราคาพื้นฐานเดิมนะครับ ยี่สิบสอง บาทนะครับจะมีส่วนต่างราคาไม่มากนะครับจึงแนะนำถือโดยที่ผู้ผู้ที่มีบ้านปูใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุนเพื่อเฉลี่ย ต้นทุนลงได้นะครับรวมทั้งประโยชน์จากการได้บ้านปูวสามนะครับตัว property นะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ย กระทรวงคลังก็มีการเสนอบ้านประชารัฐนะครับโครงการนี้ก็คือช่วยให้ผู้มีรายได้น้อยนะครับมีโอกาสมี มีบ้านอยู่อาศัยนะครับกำหนดราคาบ้านต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับผู้ซื้อต้องเป็นซื้อซื้อบ้านหลังแรกนะครับโดยภาครัฐจะรับภาระการโอน สองเปอร์เซ็นต์ จดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนและค่าใช้จ่ายส่วนกลางในปีแรกด้วยรวมทั้งภาครัฐก็จะเสนอวงเงินสินเชื่อเพื่อช่วยการปล่อยสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการและผู้ซื้อบ้านด้วยนะครับซึ่งน่าจะออกมาในรูปการผ่อนปลนนะครับการปล่อยกู้ซื้อบ้านนะครับอันนี้นี่ก็คิดว่าถ้าสอบถามจากผู้ประกอบการยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมแต่เราคิดว่าถ้าเราคำนวณจากสต็อกดูจาก บ้านราคาแล้วระดับเท่านี้อยู่ในรายใดมากๆเนี่ยคิดว่ามีอยู่สองรายคือพฤกษาและ แอล พี เอ็น นะครับสำหรับพฤกษานี่มีอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านมีอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตสำหรับ แอล พี เอ็น นี่เยอะหน่อยนะครับมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะในระยะสั้นแม้ว่าจะไม่มีรายละเอียดโดยละเอียดออกมาแต่ว่าคิดว่าในเชิง sentiment จะมีโอกาสที่จะทำให้หุ้นพฤกษาและ แอล พี เอ็น ปรับขึ้นได้ในระยะสั้นโดยมองราคาพื้นฐาน ยี่สิบเก้า บาทและ สิบห้า บาทสำหรับหุ้นพฤกษาและ แอล พี เอ็น ตามลำดับ สำหรับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็ตัว True นะครับจ่ายค่า license ครบ แปดจุดหก พันล้านแล้วนะครับก็เลขาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับหรือเลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่า True นะครับก็ เป็นผู้ชนะผู้ความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ชุดสองนะครับ ในช่วงความถี่เก้าสู่เก้าร้อยห้าหรือเก้าร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์คู่กับ เก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ได้นำค่าประมูลงวดแรกนะครับจำนวน แปดพัน ล้านรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านรวมเป็นเงิน แปด พันหกร้อยสอง ล้านมาจ่ายแล้วนะครับก่อนหน้านี้นั้นบริษัทได้วางหลักประกันการประมูลหกร้อยสี่สิบสี่ล้านที่เหลือจึงจะจ่ายในวันนี้ประมาณ เจ็ดร้อยเก้า เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านรวมทั้งนำนำหนังสือค้ำประกันจากสถาบันทางการเงินเพื่อจะค้ำประกันการชำระในวงเงินที่เหลืออีก เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ตามมานุมามอบให้กสทช.ตามเงื่อนไขด้วยนะครับคงคำแนะนำขายนะครับราคาพื้นฐานก่อนเพิ่มทุนประมาณ ห้าจุดเก้าศูนย์ บาท สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ